สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับก็เป็นมื้อที่เลขออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิมาวิเคราะห์ เรื่องลายเซ็นของปู่สำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะครับ แถวบนนี่นะครับ แถวบนนี่ก็สิเบิ่งได้ 2-3 รูปแบบนะครับ โดยที่เฮาเห็นชัดๆตอนนี้ก็คือ58นะครับ58แต่ว่าใต้เลข5ลงมานี่ก็สิคล้ายๆเลข2นะครับ ปิดทับกันไว้อีกเทื่อนึง ก็สิเบิ่งได้เป็น28ก็ได้นะครับ28นะครับหรือจะเป็น528จังซี่ก็ได้หรือจะเป็น58ก็ได้นะพี่น้องเนาะ สำหรับชุดที่2นะครับชุดที่2ลงมานี่ก็สิเป็น ถ้าเบิ่งจังซี่ก็สิเป็น507นะครับ507แต่ว่าคันพี่น้องเบิ่งดีๆนะครับเบิ่งดีๆก็สิเป็น เลข0นี่สิเป็นเลข6อีกก็ได้เป็นเลข9อีกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจสิเป็น6776 9779ก็เป็นได้คือกันนะครับหรือสิเป็น0770จังซี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าคันเฮาเบิ่งลายตั้งนะครับบัดนี้มาเบิ่งลายตั้ง ลายตั้งนี่แถว ทั้งหลังนี่นะครับก็สิเป็น87นะครับตามสายตาของผมเด้อนี่เด้อ พี่น้องสิเบิ่งเป็นจังไดผมก็บ่รู้นำนะครับแต่ว่าผมก็สิเบิ่งไว้เป็นให้เป็นแนวทางนะครับ แนวตั้งนี่ข้างหลังสิเป็น87นะครับ ชุดทั้งหน้านี่ก็สิเป็น525หรือ250จังซี่ก็ได้นะครับ กับพี่น้องก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ว่าสิเห็นคือกันบ่ เขาสิพิจารณาคือกันบ่นะครับ เบิ่งกันนะครับเนาะเอานี่แหละลายตั้ง แถวชุดหน้านี่ ก็แม่นผมเบิ่งผมก็สิเบิ่งเป็น5 2 5 0นะครับ อาจจะเป็น250จังซี่ก็ได้นะครับหรือ525ก็ได้ นะครับ คันลายตั้ง2ตัวข้างหลังนี่นะครับก็จะเป็น87นะครับตามสายตาของผมเนาะ เป็น87ที่นี่ คันเฮามาเบิ่งแนวนอนคือเก่านี่ มาเบิ่งแนวนอนแบบเก่านี่ ก็สิเห็นเป็น ชุดบนนะครับชุดบน ก็สิเห็นเป็น5 2 8นะครับ เห็นเป็น5 2 8นี่พี่น้อง บัดที่นี้มาเบิ่งชุดล่างนะครับ ชุดล่างนี่ก็สิเป็น 507 นะครับ เป็น 507 แต่ว่าเลขศูนย์นี่ก็ผัดมีหางไปเป็นเลข5นำหรือสิเป็นเลข9หรือสิเป็นเลข6ก็ได้นะครับ เฮาลองจับไปที่ 07 หรือ 67 หรือ 97 จังซี่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นปัญหาอยู่ เอาพี่น้องก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ หรือสิเป็นของชุดบน 520 จังซี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ข้างบนเนี่ย เพราะว่าสังเกตเบื้องหางเลข2ก็สิเป็นม้วนมาเป็นเลข0แล้วก็สิม้วนลงมาเป็นเลข8เนาะลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ถ้าจะเป็นโชคลาภของพี่น้อง เพราะว่าบางท่านบางคนก็อาจจะเห็นบ่คือกันนะครับ อาจจะเห็นบ่คือกัน อันนี้ตามที่ผมเบิ่งด้วยสายตาแล้วก็วิเคราะห์นะครับ พี่น้องบางคนก็สิมองเห็นก็สิเบิ่งออกว่าผมก็เป็นได้นะครับจังใดก็ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อขออวยพรให้โชคดีร่ำๆรวยๆกันสุผู้สุคนครับ